แม้ดินกลบหน้าก็ยังรัก ความหมายลึกซึ้งในเพลงฮัก เจ้าตัวแปลให้แล้วค่ะ เพลงที่ถวายกำลังใจสมเด็จพระเทพ สืบเนื่องจากคลิปนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างสูงอยู่ในตอนนี้ในโลกออนไลน์ค่ะ จากพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งคลิปนี้นะคะจัดทำโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเราได้เห็นนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ชมรมวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรนูแบนเนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นคลิปนะคะที่ร้องเพลงค่ะถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะก็คงจะได้เห็นคลิปกันไปบ้างแล้วค่ะ และเมื่อน้องๆร้องเพลงถวายจบค่ะ พระองค์ท่านก็ทรงปรบพระหัตถ์ให้ แล้วก็มีพระราชดำรัสว่าขอบคุณมาก จากนั้นนะคะก็ได้เห็นภาพในช่วงท้ายๆคลิปนะคะ ที่ท่านทรงสนทนาอย่างเป็นกันเองกับเหล่าคณาจารย์แล้วก็น้องๆทั้งคณะค่ะ และคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ถูกแชร์ต่อๆกันไปนะคะในโซเชียลค่ะ ทุกคนนะคะต่างก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรต่างร้องประสานเสียงเพลงฮักเบื้องพระพักตร์นะคะ ถวายกำลังใจกรมสมเด็จพระเทพในวันที่พระองค์เสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ ทุกคนที่ได้ฟังค่ะต่างก็บอกว่าน้องๆเนี่ยขับร้องประสานเสียงได้ไพเราะมาก แม้ว่าเนื้อเพลงจะเป็นภาษาอีสานนะคะ แต่ว่าก็สามารถถ่ายทอดความรู้สึกรักที่น้องๆมีต่อพระองค์ท่านได้น่ารักมากจริงๆค่ะ แล้วจากที่ไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยถึงกับต้องไปสืบค้นดูค่ะว่าเพลงนี้ใครแต่ง จนสุดท้ายนะคะ เราก็เจอต้นฉบับค่ะ เป็นของคุณหนุ่มมีซอนะคะ หรือชื่อว่านายสุริยันมาลาคำค่ะ นามสกุลคุ้นๆเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นบุตรชายของเฉลิมพลมาลาคำ นักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชื่อดังค่ะ คุณหนุ่มมีซอเนี่ยเคยลงเพลงนี้เอาไว้นะคะ ชื่อเพลงฮัก ลงไว้ใน YouTube เมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ แล้วในขณะนั้นเพลงนี้ก็เป็นที่นิยมมากอยู่แล้วนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ แค่ลำพังดนตรีเฉยๆเนี่ยก็เพราะมากแล้วค่ะ ยิ่งฟังเนื้อร้องเนี่ยก็ยิ่งกินใจมากขึ้นด้วย แล้วด้วยอานิสงส์นี้เองนะคะ จากที่น้องๆมนเรศวรเนี่ยเขานำไปร้องถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระเทพค่ะ คลิปนี้ก็เลยทำให้มีผู้เข้าไปชมเข้าไปติดตามฟังมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าต้นฉบับจริงๆของคุณหนุ่มเนี่ยเขาร้องยังไงนะคะ แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ยอดวิวของคุณหนุ่มมีซอเนี่ยเขายอดวิวทะลุ หกสิบหก ล้านวิวไปแล้วค่ะ มากมายมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งหลายช่วงตอนของบทเพลงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสำนวนอีสาน ซึ่งบางทีคนใต้บ้างคนภาคกลางบ้างนะคะ ฟังแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจค่ะ คุณหนุ่มนะคะ เขาก็ยินดีตอบให้ทราบค่ะ เพื่อจะได้ฟังบทเพลงนี้ได้อรรถรสยิ่งขึ้นค่ะ โดยในคลิปเนี่ยระบุว่าขอตอบคำถามศัพท์อีสานท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ หนึ่ง หล่าพระนางคนไคหมายถึงน้องนางคนสวยหรือแม่โฉมงาม สอง เจ้าผุงามปานแต้ม หมายถึงหญิงสาวที่สวยเปรียบดังเทวดา แต่งเติมมาจากสวรรค์ให้สวย ดั่งเทพธิดา นางฟ้า แล้วส่งลงมาอย่างโลกมนุษย์ จากนั้นก็มีคนเข้ามาถามเพิ่มเติมค่ะ บอกว่าแมนขี้ดินกลบไว้ แมนทางใจกะยังบ่เซาฮัก แปลว่าอะไรครับ มีคนมาตอบให้นะคะ แทนคุณหนุ่มมีซอนะคะ บอกว่าถึงตายไปดินกลบหน้า ใจพี่ก็ยังรักครับ แม้ว่าจะฟังไม่ออกหลายช่วงนะคะ แต่ว่าก็ยังได้รับรู้ค่ะว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะมากๆนะคะ แล้วพอได้รู้คำแปลก็ยิ่งได้อรรถรสมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งคนที่เข้าไปตามฟังเพลงภายในสองวันมานี้นะคะ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ไปเลยค่ะ อาทิเช่น เพลงสวยมาก เนื้อเพลงสวย คนร้องดีได้อารมณ์ ดนตรีก็ลงตัวด้วย ได้ฟังจากที่นักศึกษาร้อง เลยต้องตามมาหาฟังจากต้นฉบับไม่ผิดหวังครับ ชอบครับจากคนใต้ อันนี้นะคะมีเม้นท์ที่สองนะคะ บอกว่าคนทำทำนองเพลงนี้คืออัจฉริยะทางดนตรี แม้ไม่มีคำร้องเพลงก็เพราะผมคนใต้ชอบฟังมาก เพลงหวานบาดลึก ความเห็นสามค่ะบอกว่าเพลงของคุณกำลังจะกลับมาดังอีกครั้งนะคะ มอนเรศวรเอามาร้องประสานเสียงได้ไพเราะมากใน TikTok ตอนนี้กำลังดังกระหึ่มสำหรับเรื่องราวดีๆในคลิปนี้นะคะ ต้องขอชื่นชมตั้งแต่คนแต่งเพลงเลยนะคะ คุณหนุ่มมีซอแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้องๆเหล่าคณาจารย์ของมอนเรศวรนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงไพเราะแทนใจมาให้ได้ฟังกันค่ะ แสดงว่าเด็กๆรุ่นใหม่นะคะ ต่างก็รวมใจกันนะคะ ถวายความจงรักภักดีแล้วก็กำลังใจแด่สมเด็จพระเทพด้วย ส่วนใครที่อยากฟังเพลงนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้รายละเอียดที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ